ทางรายการก็มาถึงตอนพระเครื่องอันดับหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง ก็คือพระสมเด็จวัดเกศไชโยวรวิหารนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ 6 ชั้นอกตันนะครับ ทางรายการเนี่ยก็พยายามที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับพระเครื่องพระบูชาพระเกจิยุคเก่านะครับ และก็จะมีองค์จริงให้ท่านชมนะฮะแล้วก็มีการพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเบื้องต้น แล้วก็มีวิธีแนะนำในการพิจารณาพระแท้ด้วยนะครับ ถือว่าแฟนอัศวินทอล์กก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีได้ดูพระนะครับ เพราะว่าอย่างส่วนตัวผมเนี่ยสมัยก่อน เริ่มเล่นพระเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเขาให้ดูกันง่ายๆสำหรับพระแท้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นที่ห่วงแหนของแต่ละบุคคลนะครับ แต่วันนี้เราก็มาเปิดเผยแล้วก็ มาพูดถึงสิ่งดีๆในวงการพระการสะสมพระเป็นแนวทางไหนที่จะทำให้พระเครื่องที่เราสะสมเนี่ยเก็บเป็นทรัพย์สินและเพิ่มมูลค่าได้นะครับ วันนี้เราก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับพระวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์ 6 ชั้นอกตันนะครับ เป็น พระที่ได้รับความนิยม ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและทุกวันนี้ก็ สภาพสวยๆก็เป็นที่หายากมากๆแล้วในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ชำรุดเสียหายสึกไปตามกาลเวลาเนี่ยทุกสภาพมีนักเล่นพระที่ชื่นชอบในพระชุดเนื้อผงเนี่ยรับเช่าอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นชำรุดเสียหายหรือว่าสึกไปตามกาลเวลาหรือว่าใช้สึกสำหรับองค์สวยๆก็จะมีน้อยและช่วงหลังก็จะเหลือปริมาณน้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพิมพ์พระเบื้องต้น อันนี้เน้นนิดนึงครับเป็นวิธีดูของตัวผมเองในการพิจารณาเช่าพระ บางครั้งอาจจะตรงกับใครบ้าง ไม่ตรงกับใครบ้างก็ต้องขออภัยนะไว้ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับพระวัดเกศนะครับ ก็จะเป็นพระนั่งสมาธินะครับ อยู่ในกรอบกระจกเห็นไหมฮะกรอบกระจกเนี่ยเขาเรียกกรอบกระจก ส่วนกรอบกระจกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาจากพื้นของพระ1 step 1ระดับ นะครับ และซุ้มตรงนี้ก็จะยกขึ้นมาอีก1ระดับ และส่วนเกศก็จะมีความผิวไหว มีความคม แล้วก็มาถึงหูพระ เฉพาะพิมพ์นี้เนี่ยเราต้องจำให้แม่นนะครับ เพราะว่าหูทั้งสองข้างเนี่ย ก็จะมีความมีองศาที่แตกต่างกันนะครับ ใบหน้าก็กลมเป็นเขาเรียกอายุนี้ก็ใช้เป็นผลมะปรางแล้วกันนะครับสำหรับพระวัดเกศ6ชั้นอกตันเนี่ยก็เท่าที่พบเจอก็มีด้วยกันหลายบล็อกนะฮะไม่ว่าจะหน้าตูมหรือหน้าแบนนะครับ ต้อองค์พระต้อก็มีองค์พระยืดก็มีนะครับ ความคมของฐานนะฮะปลายฐานเนี่ยคมมากทุกฐานเลยพระไม่ได้ใช้เนี่ยฮะจะคมมากนะครับคมมากไปปลายฐานของแต่ละฐานเนี่ย สมัยตอนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆเนี่ยก็ไปศึกษาตามหนังสือเขาก็จะบอกว่าคมเหมือนเข็มเลย นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นพระที่มีการแกะแม่พิมพ์ได้คมมากนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะมีเส้นฐานคมๆลึกๆเวลาถ่ายรูปเนี่ยฮะถ้าพระเนี่ยเราดูเงาเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าส่วนไหนลึกส่วนไหนตื้นสำหรับพระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลย วันณะก็จะออกขาว นะครับเนื้อผิวพรรณก็จะออกขาว แต่ถ้าพระที่ ถูกจับมาบ้างผ่านการใช้บ้างหรือเก็บไม่ดีบ้างอยู่ในที่ที่สามารถมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในพระได้เนี่ย พระก็จะมี สีเหลือง นะครับเหมือนเสื้อเนี่ยเสื้อเราสีขาวเช้าเราใส่ไปโรงเรียนสีขาวเนี่ย พอเรากลับมาถึงบ้านทำไมเสื้อเราเปลี่ยนสี เพราะว่าสีขาวเนี่ย มันจะชัดเจนเลยถ้ามีสีอื่นเข้าไปแปลกปลอมเข้าไปนะฮะ จากพระเนี่ยทุกองค์ออกมาเป็นสีขาวอมเหลืองนิดๆแต่บางองค์ทุกวันนี้ที่เราเจอกันในวงการพระเนี่ยสีเหลืองจัดเลย เพราะว่าพระได้ผ่านการสัมผัส ผ่านการใช้มานะครับ สำหรับพระวัดเกตนะครับทุกพิมพ์ เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยส่วนมากจะมีการ ตกแต่งขอบ นะครับ ตกแต่งขอบพิมพ์ ให้มีความมน นะฮะ หรือเรียกง่ายๆว่าเก็บงานนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ จำให้แม่นเลยนะครับตรงนี้ รอยเหี่ยวย่นของเนื้อเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ มีทุกองค์ อันนี้ด้านข้าง ด้านข้างเราก็จะเห็นความคมของใบหูเห็นไหมฮะ ความคมของ เส้นแขนหน้าอกนะครับแล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ย ก็เป็น2เส้นนะครับปลายฐาน อันนี้ใส่ถ่ายข้างให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามอีกองค์หนึ่งของวงการแล้วกันนะฮะองค์นี้ก็เป็นพระที่เคยผ่านมือนะครับ เมื่อเร็วนี้ก็ยังได้เจอนะฮะ ก็มีความลึก มีความงดงามไม่แพ้กัน สำหรับพระวัดเกตชัยโยพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์แรกๆที่ผมเนี่ยหัดเล่นพระสมเด็จนะครับสมัยก่อนเนี่ย10 กว่าปีเยอะๆที่แล้วเนี่ยราคาก็อยู่ที่ 200,000 กว่าบาท นะครับถึง 300,000 กว่าบาทแล้วแต่ความสวย แต่พอเวลาผ่านมาทุกวันนี้ก็มีการเดินหน้าของราคาเนี่ยเป็นเท่าทวีคูณคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5แล้วแต่ ความสวยขององค์พระสภาพองค์พระความเดิม แล้วก็ พระถ้าเก็บดีเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามแล้วก็คงสภาพเดิมไว้มากที่สุด เหมือนเวลาการตัดสินประกวดพระเนี่ยฮะเขาจะตัดสิน ความเดิมของสภาพพระเนี่ยให้คะแนนมากที่สุดอันนี้ก็ข้างหลังนะฮะอย่างที่ผมบอก ข้างหลังเวลาตัดเสร็จก็จะมีการเก็บงานนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นหินลับมีดบ้างเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เอามาถูเพื่อลบคมเวลาตัดแล้วเพื่อลบคมนะฮะ หลังก็จะมีลายมือเป็นบางส่วนบางองค์ก็จะเห็นทั้งองค์เลยถ้าเห็นชัดก็มีนะฮะองค์นี้ก็จะออกสีเหลืองแล้วเริ่มนี่ก็อีกองค์หนึ่งนะฮะอันนี้ก็สภาพด้อยลงมานิดนึงแต่วิธีการดูหรือว่าวิธีการที่เราพิจารณาจะเช่าซื้อก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ให้ดูหลายๆองค์หลายๆสภาพนะฮะพระวัดเกศไชโยสำหรับ6ชั้น6ตันเนี่ย ถ้าเป็นแนวทางของผมเนี่ยผมชอบเนื้อแข็งๆ เป็นกระดูกกระดูกเป็นปูนปูนนะครับ เป็นปูนปูนแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ภาษาเซียนพระคือจัดซึ้ง เนื้อจัดนะครับอันนี้ด้านหลังนะฮะพระด้านหลังวัดเกตเนี่ยสำหรับพิมพ์นี้เนี่ยเราพลิกหลังมาเนี่ยบางทีเราสามารถบ่งบอกได้เลยว่าพระองค์นี้แท้ ไม่แท้อย่างไร ยุคไหนหรือเป็นพระยุคหลัง การตัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการแต่ง พิมพ์เหมือนสององค์แรก นี่ก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งครับที่มีวิธีดูเหมือนกันนะฮะ หลังก็จะมนๆแล้วก็พระถ้าถูกใช้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะพระเนื้อปูนเนี่ยถ้าโดนน้ำบ้างโดนสัมผัสบ้างเนี่ยก็จะสึกไป ตามกาลเวลาสึกไปตามกาลเวลา อันนี้ข้างๆเวลาพระเดี๋ยวนี้ถ้าถ่ายข้างมันก็จะถือว่าเราได้ดูรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะจะมีจุดสำคัญที่ให้ดูเนี่ยฮะมันจะค่อยๆเก็บทีละจุดทีละจุดตรงนี้ก็จะมีเส้นแตกนิดๆนึงเพราะพระนี่ค่อนข้างจะคมเวลาตรงไหนมีเส้นแตกหรือเส้นเกินเนี่ยจะเป็นเส้นแตกแบบคมๆแล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะสำหรับวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าขอบตรงนี้นะครับเป็น2ชั้นนะบล็อกท่านตื้นเท่านี้ฮะข้างหลังนี่คือเนื้อเกินเวลาเขาตัดก็จะเป็น2ชั้นนะครับเก็บงานยังไงก็ยังพอเห็นเส้นอยู่เห็นไหมฮะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายและกันใช้คำนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งถ่ายข้างไว้เราจะเห็นถึงเงาของฐานเลยว่าฐานเนี่ยมีความแม่พิมพ์มีความคมลึกคมชัดมากนะครับแล้วก็ทำไมถึงได้วัดเกตบางคนข้องใจว่าทำไมมันถึงหลุดอย่างเงี้ย เพราะว่าบล็อกท่านลึกนะครับบางทีก็หลุดไปอยู่ในบล็อก เพราะพระสมเด็จวัดเกตนะ เนื้อท่านค่อนข้างแข็งเวลาแห้งแล้วเนี่ย แข็งมากที่เขาเรียกว่าเนื้อกระดูกนะมันก็จะ บางทีก็จะหลุดไปตามกาลเวลานะครับล้าวลานบ้างอะไรบ้าง ในส่วนตัวที่ผมพิจารณานะครับก็จะพิจารณาจากรอยหลุดด้วยนะฮะ รอยหลุดที่สำคัญ แล้วก็ จากเราที่เล่นพระมาเนี่ยแล้วก็ ศึกษามาเกี่ยวกับประวัติเนี่ยคือพระสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยบรรจุอยู่ในพระประธานพุทธพิมพ์องค์ใหญ่ พระมหาพุทธพิมพ์นะครับ เป็นพระบูชาพระประธานใช้คำนี้ดีกว่าที่สมเด็จโต พรหมรังสีเนี่ยสร้างไว้เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้แม่นะครับ คนโบราณเขาก็จะเรียกว่าชโย สันนิษฐานแล้วก็มีจารึกไว้นะครับผมก็อ่านจากตำรับตำราเล่มเก่าๆว่า แม่ท่านชื่อเกตก็เลยเป็นวัดเกตชัยโยแล้วในปีที่มีน้ำท่วมก็ทำให้พระบูชาองค์ใหญ่เนี่ย ได้ชำรุดเสียหายนะครับ เป็นปูนกระเทาะออกมามันก็จะมีพระเครื่องวัดเกตเนี่ยไหลออกมาจาก ตัวองค์พระเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับถึงได้ชาวบ้านก็มาเก็บไป บูชาบ้างเอาไป แจกญาติพี่น้องเพื่อให้ไปใช้พุทธคุณบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ประวัติโดยสังเขปเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราก็ต้องจินตนาการไปด้วยว่า ความเป็นไปได้ในยุคนั้นเนี่ยประมาณไหน สำหรับพระวัดเกศไชโยทุกพิมพ์นะครับบางองค์ก็จะมีฟอง บางองค์นะฮะ ก็จะมีฟองแบบที่เขาเรียกว่าไขเหมือน พระกุบางขุนพรหมนะครับเพราะว่าการที่ไปอยู่ในองค์พระนานๆเป็นร้อยปีเนี่ยบรรจุกุไว้ในองค์พระเนี่ย ก็มีความร้อนมีความชื้นมีความแห้ง ปฏิกิริยาหลายๆ ฤดูเนี่ยก็ทำให้ องค์พระเนี่ยเกิด มีทั้งความชื้นความร้อนความแห้งสลับปรับเปลี่ยนกันไปเนี่ยทำให้บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เป็นตัวประสาน ในเนื้อของวัดเกตก็คือน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยได้ระเหยขึ้นมา อยู่บนพื้นผิวพระด้วย บางส่วนที่ผมเคยเห็นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาพระสมเด็จวัดเกตเนี่ยคือเราต้อง จำพิมพ์ จำเนื้อ จำวิธีการสร้าง และที่สำคัญที่สุด ต้องจำธรรมชาติความเก่า ให้ได้ด้วยนะครับ ก็มีหลายองค์ที่สะสมกันไว้นะฮะ ก็องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวย แล้วก็เป็นพระที่มีความสมบูรณ์สุดท้ายนี้ก็ถือว่าเอาเป็นพอเบื้องต้นแล้วกันนะครับในการแนะแนวทางอย่าใช้คำว่าสอนเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดแต่ว่าถือว่าเคยผ่านพระมาบ้างมีแนวทางมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับเดี๋ยวมีองค์จริงให้ดูเดี๋ยวองค์นี้องค์จริงนี่คือสมเด็จวัดเกศไชโยนี่องค์จริงครับมีความงดงามแล้วก็ผมก็องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์หนึ่งที่ชอบแล้วก็เก็บสะสมไว้นานแล้วครับ ก็ใส่ตลับไว้อย่างดี ก็ไม่ค่อยได้พกติดตัวเท่าไหร่นะครับเก็บไว้ในกล่อง พระดีๆส่วนมากทำตลับเพชรไว้ก็จะ ดูแล้วเพิ่มมูลค่าแล้วก็ดูแล้วมันสวยน่า เก็บสะสมนะครับ นี่คมๆใช่ไหม นะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่องค์จริง นี่องค์จริงครับองค์จริง เราพูดเรื่องไหนเนี่ย เราก็จะพยายามนำองค์จริงมาให้ แฟนรายการอัศวินทอล์กได้ชมด้วยนะครับอันนี้สมเด็จโตสร้างไว้150 ปีที่แล้วเป็นอย่างน้อยนะครับทุกวันนี้ได้รับความนิยมเป็นมาตรฐาน ในวงการพระเครื่อง พระบูชานะครับ แล้วก็เป็นที่ อยากได้ใช้คำนี้ดีกว่าสำหรับนักสะสมพระด้วยหรือว่าจะเป็น ผู้ชื่นชอบพระนะฮะเนี่ยให้ดูทุกด้านเลย นะครับ เห็นไหมฮะ ความลึกความคมของฐานขององค์พระที่ผมพูดมาเบื้องต้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการพิจารณาพระ สมเด็จวัดเกศไชโยนะฮะท่านใดมีไม่ว่าจะพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ นะครับ inbox มาได้เลย เพราะทางอัศวินทอล์กเอ่ยหรือว่าทางผมเอ่ยร้านดามพ์สุพรรณที่ เปิดอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานเนี่ยก็ยินดีรับเช่านะครับตามสภาพตามราคาเจ้าของที่พอใจพอตกลงกันได้ ยินดีรับเช่าไม่จำกัดจำนวนนะครับทุกสภาพมาได้เลยนะครับ